สวัสดีครับพบกับเพจโซนิกหนึ่งสองห้ารถบ้านแต่งสวยนะครับ มาครับ ถามหากันเยอะจัดนะครับ เอาใจ วัยรุ่นยุค เก้าสิบ นะครับไม่รู้ว่า เก้าสิบ หรือ สองพัน นะครับ ก็ประมาณนี้ครับ คันนี้ทำให้เป็นระบบเดิมเดิมทั้งคันนะครับแท้นะครับบิวให้นะครับ อ่า ชุดสีเบิกให้ใหม่ทั้งคันนะครับวันนี้เพราะว่าสภาพเก่ามันโทรมมากนะครับตอนนี้ก็เอามาทำให้ใหม่หมดนะครับ ไล่เก็บสภาพให้ใหม่หมดตั้งแต่โครงเครื่องนะครับ แต่ว่าอะไรก็เป็นอะไรคันนี้ทำเป็นทรงรถเดิมนะครับ รถเดิมเน้นความคลีนแล้วก็ รถจ่ายตลาดนะครับพูดง่ายๆนะครับ ก็ประมาณนี้เลยครับชุดสีน้ำเงินเบิกให้ใหม่นะครับ ส่วนไฟหน้าไฟท้ายอะไรก็เป็นแท้ติดรถนะครับบิวให้ใหม่นะครับ พยายามหาแบบอะไรเดิมแท้ให้ได้มากที่สุดครับคันนี้ ก็ มีเบรกหน้านะครับที่เป็นทำระบบให้ใหม่นะครับเปลี่ยน ปั๊มหน้าให้ใหม่ครับเบิกให้ใหม่นะครับมันของเดิมมันเปลี่ยนชุดซ่อมไม่ได้นะครับมัน มันโทรมมากนะครับ ก็เลยจัดการเปลี่ยนให้ใหม่ครับจานเราก็ใส่เป็นจาน แอล เอส ให้นะครับ ให้มันมีความดุดันนะครับ อันนี้ระบบไฟติดครบนะครับเครื่องยนต์ ฟิตใหม่เป็นลูก ศูนย์จุดเจ็ดห้า ถ้าจำไม่ผิดนะครับกุญแจก็เป็นแท้ติดรถนะครับ กระจกก็แท้นะครับ อ่า เบาะก็เบาะแท้เบาะเดิมไม่ปาดนะครับหุ้มผ้าให้ใหม่นะครับ ประมาณนี้นะครับ อันนี้เครื่องเดิมแล้วก็ระบบคาบูสุญญากาศเดิมๆนะครับ แล้วก็เพิ่มเติมก็คือตรวจเช็คระบบให้ใหม่นะครับระบบไฟแก้ไขปัญหาในอนาคตให้เรียบร้อยนะครับ ระบบกลไกต่างๆก็แก้ไขปัญหาสตาร์ทยากให้เรียบร้อยนะครับ สีฝาเครื่องนะครับเหมือนเดิมเก็บให้ใหม่นะครับเปลี่ยนน็อตให้ใหม่นะครับทุกๆจุดนะครับ ระบบบำบัดอะไรอยู่ครบหมดนะครับวันนี้ไม่ได้ถอดนะครับดูครับท่อยางก็ พยายามแบบหานะครับ เพราะว่าคือ ยังไงล่ะคอนเซปต์เราของคันนี้ก็คือแบบให้รถมันมีความเดิมมากที่สุดก็ได้ประมาณนี้นะครับ สีตรงเล่มนะครับเอกสารครบโอนนะครับ ฟังเสียงกันเลย นี่ครับน็อตอันนี้ที่ให้ไปด้วยนะครับ ยุค เก้าสิบ น่าจะรู้ดีอ่ะโอเค สตาร์ทง่ายนะครับเครื่องนิ่มๆนะครับอ่า ระบบไฟติดครบแต่ดังแบตไม่มีนะครับไม่ได้ใส่ให้นะครับ ไปต่ำไปสูงติดครบนะครับ อัตราเร่งดี เครื่องเงียบกริบนะครับนี่นะครับ ท่อแท้ติดรถนะครับ ทั้งคอทั้งปลายนะครับ คือ โอ้กว่าจะหามาได้นะครับ กว่าจะหาสภาพที่มันดีสมบูรณ์นะครับ อะไร สวิงอาร์มก็นี่ครับ เก็บสีสองทีให้ใหม่นะครับโช้คหลัง โช้คหลังเป็นโช้คแท้ไม่ได้ทำสีนะครับ สภาพสมบูรณ์มากนะครับ แต่ว่าล้อเนี่ยจะใส่เป็นล้ออ่าล้อปัดเงาให้แม็กขาวปัดเงาให้นะครับ ชุดโซ่สเตอร์ก็เบิกให้ใหม่นะครับ นี่นะครับ มาฝั่งนี้นะครับ ใครที่ชอบความเดิมนะครับ ชอบสไตล์ความเป็นโซนิกเป็นมิติความเป็นโซนิกก็คันนี้เลยนะครับ จบๆนะครับ น้ำมันเครื่องน้ำยาหล่อเย็นระบบอะไรต่างๆก็เหมือนเดิมครับ เปลี่ยนให้ใหม่หมดนะครับ สายโครงสายคลัตช์สายคันเร่ง หลอดฟงหลอดไฟก็เบิกเปลี่ยนให้ใหม่หมดครับ สว่างทุกๆระบบนะครับ อ่านะครับก็ว่ากันไปนะครับ โอเคนะครับ สวยครับคันนี้สวย ใครที่ชอบรถเดิม ไม่พลาดห้ามพลาด เป็นรถเดิมที่บิ้วให้นะครับ เป็นรถเดิมที่บิ้วให้ราคาก็จับต้องได้นะครับ พอๆกับราคาที่ ขายตามสภาพนะครับ แต่ว่าเป็นรถที่เก็บให้ใหม่นะครับ เอาไปขับใช้งานอย่างเดียวครับ โอเค หล่อมากคันนี้ ยุค เก้าสิบ ยุค สองพัน โอเคครับ